วันนี้นะครับก็จะมาแชร์ วิธีการ ปอกสตอ หลายท่านอาจจะรู้แล้วนะครับ แต่ก็อาจจะมีบางท่านที่ยังไม่รู้ วันนี้ก็เลยมาแชร์กันนะครับ เราใช้มีดนะครับ ผ่าที่ เมล็ดเลยนะครับ ที่ติดอยู่ในฝักเนี่ย ใช้มีดผ่าครึ่ง ต้องระวังมือด้วยนะครับ พอผ่าครึ่ง มันก็จะทำให้เราแกะง่าย ซึ่งเมื่อก่อนนี้ การที่จะเอาเม็ดของสตอออกมาเนี่ย แกะยากมากนะครับ ยิ่งถ้าเป็นสตอที่เขาเอามาขายตามท้องตลาดที่มัน อาจจะ เก็บมาแล้วยังขายไม่หมดในวันเดียว ก็จะตกค้างอยู่2วัน3วัน ก็จะทำให้แกะยากขึ้น เมล็ดก็จะติดกับ เยื่อขาวๆที่หุ้มมานะครับ แกะยากมาก ส่วนมากเราก็จะแกะ ออกมาเป็นเม็ดเป็นเม็ด มันทำให้เราเสียเวลาแล้วก็ พอนึกถึงว่าอยากจะกินผัดสตออะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีความรู้สึกว่า มันแกะยาก ไม่เอาดีกว่า วันนี้ก็เลยมา แชร์นะครับวิธีการ ปอกง่ายนะครับ ใช้มีดผ่าครึ่งผ่าครึ่ง แล้วทำให้เรารู้ด้วยว่า ในเมล็ดนั้นมีหนอนน้อยอยู่ไหมเพราะว่า จะมีตัวหนอนนะครับที่เข้าไปอยู่ในใจกลางของเมล็ด ซึ่ง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเข้าไปได้ยังไงนะครับ ทั้งที่เมล็ดสมบูรณ์เลยไม่มีรูที่จะ หนอนชอนชัยเข้าไปได้ แต่พอผ่าออกมาแล้วยิ้มทักทาย ก็งงเหมือนกันนะครับก็เจอ หลายเมล็ดเหมือนกัน แต่แบบนี้ปลอดภัยนะครับ เราจะได้ไม่ เคี้ยวเจ้า หนอนน้อยเข้าไปด้วย ไม่จำเป็นต้องเพิ่มโปรตีนจากหนอนนะครับ แกะง่าย เนี่ยถ้ามีเยื่อขาวๆก็ลอกออกง่ายๆเลยนะครับ แต่ถ้าสตอเก่าก็จะ เหมือนกับติดเปลือกนิดนึง ก็เพื่อนๆลองทำกันดูนะครับ ทำให้เรา นึกอยากจะกินสตอก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วทีนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณมากที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ